โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคปอด โรคไต นี่คือภัยร้ายแรงอันดับต้นๆที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปปีละหลายแสนคน โดยเฉพาะโรคมะเร็งกับสถิติที่น่ากลัวและน่าตกใจว่าโรคมะเร็งนั้นเป็นโรคที่คนไทยเสียชีวิตมากที่สุด เฉลี่ยถึงชั่วโมงละ 6 คน นับเป็นตัวเลขที่สูงมาก ซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะลดลง แต่กลับจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ไม่มีหยุด ด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่สุ่มเสี่ยงของเราท่านๆในปัจจุบัน มันคือการส่งเสริมให้โรคมะเร็งเกิดขึ้นได้ง่าย และคุณอาจตกเป็นหนึ่งใน 6 คนที่ต้องเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็ง ถึงหากรักษาได้ทันก็คงต้องทุกข์ทรมานไปอีกนาน ค่าใช้จ่ายเงินแสนที่หมดไป มันไม่คุ้มเลยกับการประมาทในการใช้ชีวิต ยังไม่พอ ทุกวันนี้คุณยังเสี่ยงที่จะเป็นอีกมากมายหลายโรคภัยเงียบที่พร้อมเอาชีวิตทุกคนรวมถึงคุณ หากคุณยังประมาทกับการใช้ชีวิตเหมือนทุกวันนี้ ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะหันมาดูแลใส่ใจตัวเอง ก่อนที่ความเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน และความตายจากโรคภัยไข้เจ็บสารพัดจะเกิดขึ้นกับคุณ ยังไม่สายหากคุณคิดจะแก้ไขณตั้งแต่วินาทีนี้ แอสตา X สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยบำบัดฟื้นฟู ปกป้องคุณจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ด้วยสารสกัดแอสตาแซนทินที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในแอสตา X แอสตาแซนทินในแอสตา X สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ หรือสารก่อมะเร็ง ที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น ได้จากการสกัดจากสาหร่ายสีแดงที่พบเฉพาะในโขดหินบริเวณหมู่เกาะสต็อกโฮล์มของประเทศสวีเดนเท่านั้น โดยผลวิจัยพบว่าสารแอสตาแซนทินนั้นมีคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทั่วๆไปที่มีอยู่แอสตาแซนทินมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า ดีกว่าโคคิวเทน 800 เท่า ดีกว่าวิตามินอี 550 เท่า ดีกว่าชาเขียว 550 เท่า ดีกว่าอัลฟาไลโปอิกแอซิด 75 เท่า ดีกว่าเบต้าแคโรทีน 40 เท่า และดีกว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่น 17 เท่า ดังนั้นจะเห็นได้ว่าแอสตาแซนทินนั้นมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ได้ทั้งภายในและภายนอก ครอบคลุมมากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทุกชนิดในโลกนี้ หากคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และอีกมากมายสารพัดโรค วันนี้คุณต้องเลือกแอสตา X ที่มีสุดยอดสารสกัดแอสตาแซนทิน ให้เป็นผู้ช่วยปกป้องสุขภาพของคุณ ด้วยสรรพคุณมากมายของแอสตาแซนทิน ที่จะยกระดับสุขภาพของคุณให้ปลอดภัยแข็งแรงถึงขีดสุด สรรพคุณของแอสตาแซนทินมีมากมายหลายประการไม่ว่าจะเป็น ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์รักษาสมดุลคอเลสเตอรอล บำรุงรักษาสุขภาพกระเพาะอาหาร ช่วยลดการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องเสีย จุกเสียด แน่นท้อง และอาการแสบร้อนบริเวณทรวงอก อันเกิดจากภาวะกรดไหลย้อน สุขภาพผิวดีขึ้น กระตุ้นการสร้างอีลาสตินและคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์ ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย พร้อมช่วยป้องกันสารเกิดมะเร็งผิวหนังจากรังสี UV สุขภาพสายตาดีขึ้น ชัดเจน แม่นยำ ช่วยบำรุงสายตา ลดอาการเมื่อยล้า และการมองเห็นไม่ชัด อันเนื่องมาจากการใช้สายตามากเกินไป ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้า แอสตาแซนทิน เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยลดกรดแลคติก สาเหตุสำคัญของอาการปวดเมื่อยและกล้ามเนื้ออักเสบ หลังจากการออกกำลังกาย รวมทั้งการโหมทำงานหนักตลอดวัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อโจมตีเชื้อโรคที่บุกรุกเข้ามาในร่างกาย และช่วยเสริมสมรรถภาพและความแข็งแกร่งให้กับเพศชาย ช่วยลดอนุมูลอิสระภายในน้ำเชื้อเพศชาย กระตุ้นการสร้างและเสริมความแข็งแรงให้กับเพศชายทุกช่วงวัย ด้วยสุดยอดสรรพคุณของแอสตาแซนทินนี่เอง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตาเอ็กซ์เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคน บำรุง ฟื้นฟู ป้องกันสุขภาพของคุณแบบ 360 องศาตลอด 24 ชั่วโมงในทุกๆวัน อย่ามัวแต่ช้า อย่ามัวแต่รอ อย่ามัวแต่คิด เพราะโรคร้ายไม่เคยรอใคร คุณจะรอให้ป่วยก่อนอย่างนั้นหรือจะเลือกดูแลและป้องกันตัวเองเสียตั้งแต่ตอนนี้ นี่เลย asta X ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พร้อมดูแลสุขภาพของคุณ ปลอดภัย 100% ด้วยมาตรฐานระดับโลก ด้วยมาตรฐานรับรองระดับสากล จากองค์กรต่างๆ อาทิเช่น โรงงานผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP รวมถึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยา ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพของคุณ asta X สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากสารสกัดแอสตาแซนทิน ที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น บำรุงสุขภาพแบบครบวงจร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากดูแลสุขภาพตัวเอง รวมถึงบำรุง บำบัดฟื้นฟูสุขภาพ asta X พร้อมพาคุณห่างไกลจากอาการเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ลืมไปได้เลย เช่นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร asta X ที่ยืนยันแล้วว่าดีจริง คุณสัญญาพรนารายณ์อาชีพนักร้อง ที่เคยประสบปัญหากับอาการปวดไขข้อ โรคเกาต์และความดัน แต่อาการทั้งหมดได้หายไปใน 3 เดือน เพียงได้ใช้ asta X
สวัสดีครับ ผมสัญญาพรนารายณ์นักร้องลูกทุ่ง ที่แฟนเพลงให้ความรักความเมตตา เจ้าของบทเพลงสัญญาเมื่อสายันยังไงล่ะครับ คือว่าผมเองน่ะเป็น แรกๆผมเป็นโรคเกาต์เลยฮะถ้าเหมือนโรคเกาต์เลย น้ำหนักก็ปาเข้าไปเกือบ90 กิโลท่านเชื่อไหมฮะ แต่ปัจจุบันนี้ทำไมผมถึงดูแลและสุขภาพดีขึ้นมาเพราะอะไร เพราะว่าดูแลสุขภาพตัวเองให้มากที่สุด และเป็นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความดัน แม้กระทั่งเบาหวานก็ยังเคยเป็นนะฮะไปตรวจเจอแต่ปัจจุบันนี้ผมหายแล้ว ทุกอย่างหายขาดเลยฮะและสุขภาพก็ดีขึ้นดูแลตัวเองดีขึ้น ด้วยไปเจอผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยมีคุณภาพ ที่ท่านหาแล้วเนี่ย ค้นหาแล้วหาอีก ยังไม่ค่อยพบใช่ไหมฮะแต่วันนี้ท่านพบแน่นอนผลิตภัณฑ์ที่ผมจะกล่าวมานี้นะครับคือเป็นอาหารเสริม เป็นอาหารเสริมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเจอมาและเป็นเหมือนกับ ที่ผมได้มาเหมือนเป็นการไม่ใช่เราจะโฆษณาชวนเชื่อนะครับเป็นอาหารเสริมที่แฟนเพลง ได้ทานหรือว่าได้ลองเพราะว่าผมลองกับตัวผมเองมาเนี่ยได้ผลเต็มร้อยครับ Extra X นี่ครับ สุดยอดจริงๆ เพราะว่า ร่างกายผมดีขึ้นปัจจุบันนี้ผมเดินสายไปร้องเพลงต่างๆโอ้โหแฮปปี้มากครับ ผมจะฝากเรียนไปถึงทางบ้านนะครับแล้วก็แฟนเพลงทุกท่าน ถ้าอยากจะ สรรหา ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้วมีคุณภาพที่ท่านทานไปแล้ว เรียกว่าไม่มีสารเจือปนต่างๆที่ให้ร่างกายเรารับไป ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่เจอตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ผมกล้าท้าให้ท่านลองได้เลย เอาเกียรติคำว่าสัญญาพรนารายณ์เป็นประกันนะครับ Extra X สุดยอดนะครับยาตัวนี้นะฮะ ซื้อได้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดยิ่งทานไปนี่โอเค happy ending มากเรื่องสมรรถภาพโอ้โหไม่ได้อยากจะพูดครับอันนี้ ดูผมจะเข้า60แล้วนะฮะแต่ก็ยังภูมิใจที่ดูตัวเองขนาดนี้เพราะอะไรฮะเพราะ Extra X แน่นอนสุดยอดมากครับนี่ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ ท่าน ผู้มีเกียรติและแฟนเพลงของท่านลองไปดู นะครับไม่แพงอย่างที่คิดด้วยนะฮะแต่คุณภาพมันเป็นล้านนะครับคุณภาพนี่เป็นล้านนะครับ Extra X สุดยอดครับ
คุณสุดาศรีลำดวน นักร้อง นักแสดง มีอาการความดันต่ำทำให้วูบ เวียนหัว อาเจียน เพราะพักผ่อนน้อย ถ้าปล่อยไว้นานอาจทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้ เสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แต่อาการเหล่านั้นก็หายไปด้วยประสิทธิภาพของ asta X
ส้มสุดาศรีลำดวนค่ะ ก็คงจะจำกันได้นะคะ กับอัลบั้มเป็นนักร้องลูกทุ่งค่ะ เมื่อสมัยก่อนนะคะเมื่อสมัยก่อนคือชอบเป็นความดันต่ำมันชอบแบบวูบวูบอะไรเงี้ยเวลาตื่นนอนขึ้นมาเหมือนกับเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราไปงานคอนเสิร์ตไปเล่นละครอะไรใช่ไหมคะกลับมาบางทีกว่าจะได้นอนก็ตี 3ตี 4มั่งแล้วพอ นอนปุ๊บ มันเคยนอนตื่นเร็วอะตื่น9 โมง 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตื่นละ เคยนอนแบบได้เต็มที่แค่นี้เขาบอกว่าวันหนึ่งให้นอนเยอะๆมันนอนไม่ได้อะมันนอนไม่หลับมันเคยตื่นมันก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอถึงเวลาตื่นพอตื่นปุ๊บตื่นขึ้นมามันก็เราพักผ่อนไม่เต็มที่มันก็เลยวูบวูบ คือพอตื่นขึ้นมาก็ต้องนั่งก่อนนั่งอยู่กับที่ก่อน พอนั่งอยู่ที่ให้เหมือนกับให้มันอันนี้ก่อนมันไม่มึนมันไม่เวียนหัวก่อนถึงจะลุกเดิน ออกจากเตียงได้อะไรประมาณนี้ค่ะเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้แบบ บางทีแบบมีอาการแบบ เวียนหัวด้วยจะอ้วกด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันแบบ ปวดหัวด้วยคือเป็นสารพัดเหมือนเราเลือดลมมันเลี้ยงหล่อเลี้ยงไม่พออะไรก็ไม่ทราบอะไรเงี้ยส้มก็เลยไปหาหมอนะคะก็ไปปรึกษาหมอดูว่าอาการของส้มเนี้ยอาการของส้มเนี้ยมันจะมีอันตรายอะไรมากไหมคะอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าถ้าตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยไว้นานๆนะ คุณสามารถถ้าคือคุณวูบแล้วเกิดคุณล้มในห้องน้ำหรือว่าคุณเต้นร้องเพลงอยู่คุณล้มลงไปเงี้ยเส้นโลหิตในสมองแตกคุณก็มีสิทธิ์เป็นอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์ได้อะไรประมาณนี้เราก็ตกใจแบบเฮ้จะทำยังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่สบายใจเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆเป็นมานานเหมือนกันค่ะพอเรากลัวมากๆแล้วก็โหแบบคิดมากใช่ไหมผู้หญิงเราอะสรรหาแบบสารพัดยาสารพัดนู่นสารพัดนี่เพื่อนแนะนำมาอย่างนั้นงี้ไปหามากินมา ทุกอย่างเลยค่ะก็แบบสรรหามามันก็ไม่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะจนมาอยู่วันหนึ่งนะคะก็มาเจอเพื่อนนะคะเพื่อนชื่อแหม่มนะคะเพื่อนชื่อแหม่มเขาบอกว่าเนี่ย เธอมีอาการแบบนี้เราเล่าให้เขาฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยบอกว่าลองมากินตัวนี้สิกินแล้วดีนะเพราะว่าเขาเคยกินเขาเป็นสาเหตุเดียวกันกับส้มนี่แหละ เป็นความดันต่ำชั่ววูบโอ้เหมือนกันแบบกินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยกินแค่ 3-4 เดือนเขาบอกดีจริงเหรอเราก็บอกว่ามันจะจริงเหรอแล้วเราสรรหามาหลายอย่างแล้วมันก็ไม่หายใช่ไหมคะ ไหนๆมันก็เป็นมาแล้วอะถ้าเกิดปล่อยให้เป็นนานๆไปก็อาจจะเส้นโลหิตแตกได้เหมือนที่คุณหมอว่ามันก็น่ากลัวเราก็กลัวว่าอายุก็ยังไม่ได้เยอะมากจนเกินไปแล้วก็สรรหามาทีนี้ก็เลยบอกลองดูสักอย่างนึงก็ได้ไหนๆก็ลองมาหลายอย่างลองดูตัวนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมคะพอส้มกินเดือนแรกๆก็มันก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจากที่เมื่อก่อนพอนอนวูบนอนตื่นขึ้นมาจะต้องนั่งก่อน ถึงจะค่อยๆลงจากเตียงแล้วก็เดินไปได้เดี๋ยวนี้เนี่ยพอตื่นขึ้นมาปุ๊บลงจากเตียงได้เลยค่ะไม่ต้องมานั่งรอให้เลือดลมมันอันนี้ก่อนอะไรประมาณนี้กลัววูบอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องเลยพอกินตัวนี้มาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วส้มก็เลยทานมาเรื่อยๆประมาณ3 กล่อง3 เดือนประมาณ3 เดือนกว่านะคะก็รู้สึกโอ้โหแบบ สุดยอดมากๆเลยทุกวันนี้แบบเหมือนตัวเองร่างกายแบบแข็งแรงเวลาร้องเพลงเต้นหน้าเวทีร้องเพลงจังหวะสนุกสนุกเวลาส้มโชว์บนเวทีใช่ไหมคะก็ส่วนมากจะหนักไปทางเพลงเร็วมากกว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้องแบบ ร้องเพลงส่วนมากจะหนักไปทางเพลงช้าเพราะว่าเรากลัวเราวูบเรากลัวเราอะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้นะ10เพลงบนเวทีนะ10เพลงเพลงเร็ว8เพลงเต้นพอส้มร้องด้วยเต้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหงื่อออกโหรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองมันแข็งแรงเหมือนสาวอายุ16 17เลยมันมีความรู้สึกแบบ ภูมิใจมากก็ดีใจต้องขอบคุณเพื่อนชื่อแหม่มมากเลยที่แนะนำ สิ่งดีๆให้เนี่ย
คุณหนูมิเตอร์ นักร้อง นักแต่งเพลง มีน้ำตาลในเลือดสูง รวมถึงคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เวียนหัว คลื่นไส้ มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน แต่ asta X ช่วยลดปริมาณน้ำตาลและคอเลสเตอรอลให้ลดลง ไม่เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานอีกต่อไป
สวัสดีครับหนูมิเตอร์อาสยามนะครับจากเดิมที่เคยเป็น น้ำตาลในเลือดสูงนะครับแล้วก็คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเลือดค่อนข้างสูงนะครับผมจะมีโอกาสได้ตรวจสุขภาพนะครับจากทางบริษัทด้วยแล้วก็จากทางประกันชีวิตด้วยนะครับอยู่ๆวันหนึ่งมันจะมีความรู้สึกว่า เวียนหัวนะครับเวียนหัวแล้วก็ คือไม่อยากจะทำอะไรเลยมันรู้สึกทำอะไรแล้วมันตื้อสมองก็คิดอะไรไม่ออกนะครับเวียนหัวนี่มาอันดับหนึ่งเวียนหัวแล้วก็จะทำให้ลักษณะเหมือนคนคลื่นไส้นะครับจะอาเจียนนะอันนั้นนะครับเป็นตัวเริ่มต้นเป็นอาการเบื้องต้นของคนที่มีไขมันในเลือดสูงซึ่งประสบการณ์ชีวิตของผมนั้นผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับเป็นอาหารเสริม เรียกว่าเป็นอาหารเสริมที่ใช้แล้วต้องบอกว่าได้ผลนะครับได้ผลอย่างที่ ชัดเจนมากๆนะครับที่ได้รับอาหารเสริมตัวนี้นะครับนั่นก็คือ asta X นะครับ asta X ตัวนี้เราได้รับ ประทานนะครับได้รับประทานในทุกๆวันนะครับผมใช้เวลารับประทาน asta X เนี่ยประมาณสัก ไม่เกิน2เดือนนะครับไม่เกิน2เดือนก็จะเห็นผลแล้วสิ่งที่กลับมาก็คือความสดชื่นนะครับความสดชื่นแล้วก็ ความคิดความอ่าน asta X นี่จะช่วยในการ เรียกว่า สมองเราจะคิดอ่านอะไรก็อ่านออกนะครับ คิดปุ๊บมันนึกขึ้นได้ทันทีซึ่งไม่เหมือนกับตอนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนั้นคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกแล้วสมองมันจะตื้อนะครับ พอรับประทาน asta X ไปสักประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับก็จะรู้สึกว่า ร่างกายมันสมองเราดีขึ้นไอสิ่งที่เคยเป็นนอกจากอาการเวียนหัวแล้วเนี่ย คลื่นไส้แล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็ดีขึ้นนะครับ asta X ตัวนี้นะครับประกอบด้วยสารอาหารหลายๆอย่างนะครับผมอยากจะแนะนำว่าอย่างหนึ่งคนที่เป็น คอเลสเตอรอลอย่างผมไขมันในเลือดสูงนะครับหรือว่าคนที่เป็น เรียกว่าจะเป็นอาการข้างเคียงกับเป็นโรคเบาหวานหรือว่าปีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ asta X สามารถช่วยคุณได้นะครับตรงนี้ขอแนะนำว่า asta X เนี่ยต้องรับประทานเป็นประจำนะครับนอกจาก เรารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วเนี่ยเราต้องทานอาหารเสริมตัวนี้นะครับก็ขอแนะนำ asta X ตัวนี้ลองไปใช้ลองไปทดลองกันดูนะครับผมคิดว่าหลายๆคนที่เป็นอย่างผมแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นเหมือนผมในวันนี้ครับ
คุณเกษมคมสันอาชีพนักร้อง มีอาการชาที่ปลายนิ้วทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ และมีอาการปวดเมื่อยตามตัวและเข่า ไปเช็คที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานอาจเป็นเบาหวานได้ แต่ณปัจจุบันอาการดีขึ้นมาก เพราะได้ทาน asta X อย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับผมเกษมคมสันนะครับก็ขอสวัสดีแฟนๆที่กำลังรับชมนะครับรายการอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับผมนะครับซึ่ง มีอาชีพเป็นศิลปินนะครับซึ่งก็จะต้องเดินทางรับใช้พบปะมิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับซึ่งการเดินทางบ่อยๆนี้ก็ทำให้ผมนะครับเกิดอาการ ชาตามปลายนิ้วประกอบด้วยที่เราพักผ่อนน้อยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับอาการเหล่านี้นะครับก็จะ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆหนักขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งก็ทำให้ผมนะครับเครียดมากนะครับก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมที่มีคนแนะนำมานะครับซึ่งผมก็เคยทานไปหลายอย่างหลายชนิดนะครับก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับจนมีวันหนึ่งมีผู้รู้นะครับ แนะนำให้ผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ asta X นะครับซึ่งผมได้ลองทานประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับอาการชาปลายนิ้วหรือว่าปวดตามร่างกายต่างๆตามเข่านะครับก็เริ่มจางหายไปแล้วก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแทบที่จะ ไม่มีอาการเหล่านี้เกิดกับผมเลยครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ มีอาการคล้ายๆผมนะครับจะชาตามปลายนิ้วหรือว่า พักผ่อนน้อยนะครับทานข้าวไม่เป็นเวลาดื่มบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ลอง หาซื้อผลิตภัณฑ์ asta X นะครับไปรับประทานดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
คุณสอนชัยเมฆวิเชียรนักร้องเพลงลูกทุ่งมีอาการเป็นโรคกระเพาะเพราะทำงานจนไม่มีเวลาทานอาหารนอกจากนี้ยังป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบชนิด B และ C และมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวต้องเข้ารับการฉีดยาทุกอาทิตย์แต่ปัจจุบันอาการเหล่านั้นได้หมดไปเมื่อได้ลองทาน asta X เพียงแค่3 เดือนเท่านั้น
สวัสดีครับ ผมสอนชัย มิวิเชียรครับท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายเป็นอันดับแรกที่ว่าคนเราจะต้องมีชีวิตต่อไปต้องดูแลสุขภาพร่างกาย เช็คร่างกายใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2539 จะเข้าปีใหม่ 40 แล้วล่ะ มันหลายปีมาแล้ว ก็เช็คทุกอย่างยกเว้นสมองอย่างเดียว หมดไป 40,000 นะครับ ก็เข้าอุโมงค์เข้าอะไรแล้วแต่บอกแล้วแต่คุณหมอครับ พอไปเช็คแล้วคุณหมอบอกว่าอ๋อรู้แล้ว กระเพาะนิดหน่อยกระเพาะก็เป็นบ้างตามธรรมชาติที่คุณเป็นมามันก็เรื้อรัง ทีนี้ที่คุณหายใจไม่ได้ อาหารไม่ย่อยเกี่ยวกับ ไวรัสตับครับท่านครับผมเป็นไวรัสตับ B กับ C บวกกัน ก็กลายเป็นผมต้องหยุดแอลกอฮอล์และของหมักของดองทั้งสิ้นทั้งหมด แม้กระทั่งเนื้อที่เคยกินเนื้อวัวอะไรแต่ก่อนปลาลงปลาร้าเนี่ยผมเป็นคนอีสานชอบกินปลาร้า เหมือนกับโอ้มันต้องตัดหมดเลยแล้วครับตั้งแต่บัดนั้นมาตั้งปี39แล้วก็ ไม่ได้บำบัดยาครับคุณหมอบอกว่าคุณฉีดยาถ้าผมไปเจาะเนื้อตับมานะครับเจาะเนื้อตับมาที่โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอบอกว่า เนื้อตับยังไม่ถึงกับตับแข็งนะมันเพียงแต่เป็นพาหะเชื้อของคุณมันแค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แล้วผมก็บอกคุณหมอครับผมถ้าหยุดแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย มีคนแนะนำว่าให้พักผ่อนออกกำลังกายแล้วไอ้อะไรทานน้ำหวานอะไรนะครับเฮลบอยอะไรอย่างเงี้ยก็เขาบอกไม่ได้แล้วเชื้อมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วต้องบำบัดด้วยยาอย่างเดียวทีนี้ตอนนั้นยาก็เข็มละ 20,000 กว่าบาทนะครับก็ถ้าไปฉีดยาคุณหมอบอกคุณสละเงินไป 6-7 แสนจบ มันเรื้อรังแล้วแพงมากครับพี่น้องครับเดือนหนึ่งผมต้องไปฉีดยาทุกวันอาทิตย์นะครับคุณหมอบอกว่าเอาไว้นานไม่ได้แล้วคุณตับจะแย่แล้วนะเพราะมันขึ้นมา 55% บอกคุณหมอ 55% คือความเข้มข้นของเชื้อใช่ไหมบอกใช่แล้วคนเป็นตับแข็งเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเป็นตับแข็งตอนนี้ผมยังไม่ตับยังไม่แข็งแต่มันมีเชื้ออยู่ ก็บอกว่าถ้าหากว่า250คุณจะต้องเปลี่ยนตับทั้งแผง แต่ว่าอยู่ได้ไม่นาน ทีนี้ผมบอกเอาเรื่องคุณหมองั้นผมลุยเลยตอนนี้ ผมก็เลยฉีดยาเมื่อปี 48 ครั้งแรก ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเพราะว่านอกจากที่โรงพยาบาลแล้วนะครับผมก็ต้อง มีอาหารเสริมบ้างสมุนไพรบ้างและสิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับที่ผม ใช้อยู่นะครับทำให้สุขภาพผมร่างกายแข็งแรงเช็คเลือดตอนนี้เลือดดีมากนะครับคุณหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาผมบอกคุณหมอครับ แต่ผมก็ไม่อยากบอกคุณหมอว่าผมมีอะไรเสริมนี้แต่บอกพี่น้องประชาชนว่าผมมีตัวนี้ครับแอนตาเอ็กนะครับท่านอย่าลืมนะครับเพราะว่าอันนี้ทำให้เลือดสะอาดแล้วก็แข็งแรงนะครับฟื้นฟูเร็วทีเดียวนะครับตอนนี้ท่านดู ร่างกายของผมนะครับไม่ซีดไม่เหลืองแล้วก็ประสาทรับรู้เร็วแล้วก็อันที่จริงพลังเสียงร้องเพลงผมตอนนี้พลังแข็งแรงมากนะครับพี่น้องแฟนเพลงทำงานทั่วๆไปก็จะทราบเป็นอย่างดีนะครับอย่าลืมนะครับท่านก็ ลอง ถ้าสุขภาพไม่ดีท่านอยากแข็งแรงเหมือนผมฟื้นฟูเร็วๆก็ตัวนี้แหละครับ
คุณเฉิน เชิญยิ้ม นักแสดงตลก ป่วยเป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน ทานอะไรไม่ค่อยได้ เพราะทานแล้วจะทำให้ท้องอืด ระบบย่อยไม่ดี ลองซื้อยามาทานกลับมีผลข้างเคียงทำให้อยากอาเจียนตลอดเวลา จนได้ลอง asta X อาการป่วยก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
สวัสดีครับผมเฉินเชิญยิ้มนะครับก็คงจะจำกันได้นะครับ จำได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไรฮะแต่ต่อจากนี้ไปท่านก็คงจำกันได้นะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็มาบอกเล่าประสบการณ์ กับ โรคภัยที่เราเป็นอยู่ นะครับ ซึ่งผม มีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคกระเพาะ นะครับ แล้วก็กรดไหลย้อนนะฮะ กระเพาะไม่ดีก็คือ ถ้าหิวข้าว ถ้าหิวปล่อยให้หิวนานๆ มันจะมีอาการรู้สึกอืดท้องมากนะครับ ไม่อยากกินอะไรแต่ก็ต้องกิน แต่ถ้าเวลากินเยอะ ก็อืดท้องอีกแหละ นะครับ แล้วก็ พวกน้ำร้อน กาแฟอะไรพวกนี้ผมก็กินไม่ได้ นะฮะบางทีโอ้ยกินกาแฟหอมเตะจมูกอยากจะกินเหลือเกินแต่ก็กินไม่ได้พอกินเข้าไปแล้วมันจะมีอาการอืดท้องนะครับแล้วเวลา ตอนกลางคืนเนี่ย ปกติเมื่อก่อนที่ยังไม่เป็นเนี่ยนะครับกลางคืนผมจะพอเลิกงานจากเล่นตลกแล้วหรือว่าไป ทำงานกลับมาผมจะต้องกินข้าวก่อนนอน เดี๋ยวนี้พักหลังนี่กินไม่ได้นะฮะมันจะเป็นอาการที่อืดท้องแล้วก็อึดอัดท้องนะ ก็ ไปหาหมอหมอก็แนะนำว่า ให้กินทีละน้อยๆ กินเยอะไม่ได้มันจะทำให้เราอืดท้องอึดอัดท้องเพราะว่าระบบย่อยเรามัน ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วเพราะว่าอายุก็เริ่มมากขึ้นแล้ว นะครับแล้วอาการกรดไหลย้อนกลับเนี่ยโอ้โหถ้าท่านได้เป็นแล้วท่านจะรู้สึกว่ามันจะทรมานนะ มันจะแสบแสบขึ้นต้องขึ้นมาแสบขึ้นมาตรงเนี่ยแสบหน้าอกขึ้นมาเลยแสบมันถึงลำคอเราเนี่ย นะฮะก็ต้องไป หาหมออีกแล้วนะครับหมอก็ให้ยามาทานแล้วบางครั้งก็ คืออยากจะให้มันหายฉับไวแล้วก็ต้องไปซื้อพวกยากรดไหลย้อนนะตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ แต่ทีนี้ผมคิดว่ามันยาพวกนี้มันจะมีปฏิกิริยาก็คือพอผมกินเข้าไปกินบ่อยๆเข้ามันจะรู้สึกแบบจะอาเจียนนะฮะ มันก็คงจะ เกิดจากว่ายาพวกนี้มันจะมีสารเคมีพอได้มากินตัวนี้แล้ว รู้สึกดีขึ้นนะครับมันเหมือนหายเหมือนผมเป็นปกติเลยอะนะครับ กินก็ไม่อืดหิวมากก็ไม่อืดท้องแล้ว กินอิ่มก็ไม่อืดท้องแล้วนะฮะและอาการกรดไหลย้อนที่ว่าเคยเป็นเนี่ยมันก็ไม่เป็นแล้วมันไม่แสบแล้วนะครับ ก็เพิ่งกินมาไม่นานนี่เองนะแต่ว่ามันดีจริงๆนะฮะ อันนี้การันตีได้เลยนะครับ
แอสตาเอ็กซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผู้ใช้ทุกคนต่างยอมรับว่าดี เยี่ยม สุดยอด เหนือกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆ ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง สุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลองทานดูแล้วคุณจะรู้ว่าแอสตาเอ็กซ์นั้นดีจริงๆ เรากล้าท้าและกล้าการันตี อย่ามัวรอให้ป่วยเป็นโรคร้ายแล้วมาหาวิธีรักษา อย่ารอเวลาที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง ความทุกข์ทรมานจากโรคร้ายจะไม่เกิดขึ้น หากคุณได้ลองใช้ asta X asta X เท่านั้นที่จะช่วยให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรง ห่างไกลจากโรคร้ายทุกชนิด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ในราคาสุดพิเศษเพื่อคุณ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม อย่ารอช้า รีบโทรมาก่อนจะสายเกินไป asta X พิชิตพันโรค